안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดถึงนี่เลยเรียกได้ว่าเป็นยูนิตพิเศษแมตช์ช็อกโลกหยุดโลกของวงการ k-pop เลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการรายงานออกมาสำหรับยูนิตระดับสุดยอดที่จะนำเอา member จาก สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปใน Gen สี่ ที่ปังมากๆในตอนนี้นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน G-Idle ไอฟ แล้วก็ aespa นั่นเองนะครับสาม member จาก สาม วงนะครับ แต่ละวงเนี่ยจะถูกคัดมา หนึ่ง คนเพื่อที่จะมาทำ collab พิเศษร่วมกันนะครับ ในเพลง Nobody นั่นเองจะเริ่มปล่อยออกมาในวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยฮือฮากันที่สุด และในตอนนี้เนี่ยก็เปิดเผยมาแล้วนะครับว่า สาม เมมเบอร์จากวงเกิร์ลกรุ๊ปทั้ง สาม วงนั้น ใครคือคนที่จะมาอยู่ในยูนิตหรือว่าซิงเกิลพิเศษนี้ Nobody นั่นเอง นั่นก็คือ soyeon จาก G-Idle นะครับ ตัวแม่อีกหนึ่งคนที่ความเก่งเนี่ยรอบด้าน เต้นก็ได้ แรปเนี่ยโคตรโหด ร้องก็ดี ทำเพลงเองเนี่ยสุดยอดนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆ คนในวงการอยากร่วมงานด้วย ตามมาด้วยวง ไอฟ นะครับ นั่นก็คือ WONYOUNG นั่นเอง จาง WONYOUNG จากวง ไอฟ นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยลุ้นว่าจะใช่หรือเปล่า สุดท้ายคือใช่จริงๆด้วยนะครับ WONYOUNG จะมาละลายหัวใจทุกคนในยูนิตนี้ ให้ทุกคนเนี่ยได้แบบว่า อืม WONYOUNG มาเจอกับ soyeon จะเป็นยังไง ปิดท้ายนะครับด้วย aespa นั่นก็คือ Karina นั่นเอง สาว Rocket Puncher ของเราจะมาชกปล่อยหมัดพิเศษเนี่ยน็อกทุกคนเลยนะครับ ตัวตึงจาก aespa ก็มาอยู่ในยูนิตพิเศษนี้พร้อมกันทั้งหมดแล้ว สาม คน เป็นตัวตึงของวงกันเลยก็ว่าได้นะครับ soyeon จาก G-Idle ไอฟ WONYOUNG และ aespa Karina นึกไม่ออกเลยว่าเพลงจะออกมาเป็นยังไง แต่รู้อย่างเดียวคือแซ่บแล้วก็ปังมากแน่นอน ถ้าคิดว่าเพลงดีด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ สามคนนี้จะต้องเขย่าวงการกันรัวๆ สิบหก พฤศจิกายนนี้เจอกันแน่ ทุกคนคิดว่า สาม คนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ Nobody คอมเมนต์กันมาได้เลย ใครเดาไว้ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าถูกอกถูกใจกับ สาม สาวนี้จากเมมเบอร์ของแต่ละวงกันไหม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกับ Nobody จาก soyeon Karina และ WONYOUNG นั่นเอง คลิปนี้ก็คือกลับไปแล้วนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง